มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะ นี่บรรยากาศก็ครึ้มๆ เดี๋ยวสิได้เห็ดหน่อยหลายแค่ใดเฮากะไปลุ้นนำกันเด้อค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้ว นี่ เห็ดหนังไก่ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง โอ้โห สวยมาก ดอกแรกแหกหมาน สวยๆ เลยค่ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน พวกดอกหนึ่งเป็นเชื้อราแล้ว เดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ่งดอกนี้ ดอกนี้ก็สิเป็นราแล้วเด้ เบิ่งทรง นี่ แบบนี้เป็นราแล้วเอาบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกหนึ่ง นี่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกจุ่มๆ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เบิ่ง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหวาน สวยมาก พอกินได้อยู่จ้ะ นี่ ดอกจุ่มๆ ป่าแถวนี้มีแต่เห็ดผึ้งขาลายแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็กินได้นะจ๊ะทุกคน รังผึ้งกะยังสีนวลๆ อยู่ ยังบ่แก่ อันนี้ก็กินได้นะคะ เห็ดหนังไก่จ้ะทุกคน ป๊าด เป็นแถวเลยแหมมึง เพีย เพีย นี่ เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆ เดี๋ยวเราเก็บก่อนค่อยตัดขา อุ้ย งามคัก นี่ เห็ดหนังไก่นี่จับแฮงบ่ได้เด้พี่น้อง มันแตกง่าย อุ้ย ดอกกำลังพอกินเลยแหม นี่ ฝนตกหลายเห็ดเผิ้งกะเป็นเชื้อราเบิดป่านี่พี่น้อง เสียดาย เพียอีกสองดอกหนึ่ง แม่นบ่นี่ แม่น เอาไปแกงเป็นเห็ดรวม เห็ดหนังไก่ ถ้าจำชื่อบ่ผิดกะทักสวามเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ มีขนอยู่ใต้ดอก อันนี้ดอกอ่อนอยู่ มันทันมีขน นี่ อันนี้เริ่มเป็นสาวแล้ว เห็นบ่ มีขนหน่อยๆ อันนี้บ่ต้องเอาขนออกยาก แกงได้เลยพี่น้อง ป๊าด งามแท้ ไปต่อจ้า เห็ดปวกฝรั่ง ป๊าด ดอกงามเสยพี่น้อง นี่ ป๊าด ดอกงามอีหลี อันนี้ดอกบาน ป๊าด เห็ดปวกฝรั่ง อันป่านี่แม่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เพีย เบิ่ง ผู้ใดเบิ่งดู ผู้ลูพีหลีอยู่พี่น้องเบิ่งดู ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้เห็ดอีหยังเนาะนี่ อันนี้ก็แม่น สองดอกนี้ขึ้นใหม่พี่น้อง เพีย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ปื๊ด ปาดพี่น้อง ดอกกำลังพอกินเด้พี่น้องนี่ เหนียวได้บ่น้อเนาะ อันนี้แมงเราไว้เป็นเชื้อ แมงมันเฒ่า นี่ พาให้เบิ่งกัน อุ้ย งามอยู่พี่น้อง นี่ มันเกิดอยู่ป่าหมากบลูเบอร์รี่ ซุมมันบานนี่ไว้เป็นเชื้อซะ ไปต่อ เจอเห็ดผึ้งหวานสองดอกพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่ โอ้ ดอกนี้ทรงงามอยู่ นี่ อื้อหือ นี่ได้อยู่พี่น้องดอกนี้ แต่ไปดูดอกนั้น อุ้ย พี่น้องดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นเชื้อราแล้วนี่ เอาไว้เป็นเชื้อซะ ในที่สุดก็เจอหนึ่งดอกที่ยังสวยอยู่พี่น้อง เนี่ย อุ้ย ว่ามันสิบ่เจอดอกงามแล้ว ปาด ดอกนี้สวยมากเด้อพี่น้องนี่ พายุเข้าฝนตกหลายน้ำมันก็เลยไหล เห็ดก็เลยอมน้ำเบิด เว้าถืกบ่บุล่ะพี่น้อง สวยงามมากจ้ะ เดี๋ยวไปต่อ เห็ดผึ้งขาลาย นี่อีกหนึ่งดอก สวยงามจ้า ปาดพี่น้อง อุ้ย อย่างงาม อื้อหือ หลอกกันแล้ว ว่างาม อื้อหือ แต่ดอก ดอกนี้เป็นไง ดอกน้อยๆ หนึ่งก็เป็นหนอน เห็ดป่านี่ขี้ร้ายคักพี่น้อง ครึ่งเดียวก็ได้ ดอกนี้งามสุดพี่น้อง นอกนั้นมีแต่เฒ่าๆ สวยมาก ใหญ่ๆ ไปเลย รังผึ้งมันบ่เป็นตากินดอกพี่น้อง มันนุ่ม มันลื่น ถึงมันอมน้ำนำ นี่รังผึ้งอมน้ำ ตัดทิ้ง นอนบ่ สวย เสียงเคียงซักผ้า ดังแฮงๆ พี่น้อง ปานเฮลิคอปเตอร์พุ้นเด้อ สวยอยู่ สวยอยู่ สวย นี่ ล้างแล้วขาวจั๊วะพุ้นเด้พี่น้องนี่ อันนี้บ่ทันได้ล้าง เดี๋ยวเฮาแล้วๆ ค่อยเอาไปล้าง อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ หรือว่าทักสวาม ได้มาหลายดอกอยู่ ดอกอ่อนๆ เลยพี่น้อง อันนี้ทำความสะอาดง่าย นี่ขนมัน ขูดออกก็ได้นี่ เห็นไหม ไปเก็บมาแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาทำความสะอาดขาเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าป่ามันชื้นอยู่ มันคันเด้ ต้องฟ้าวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เอาไปซัก ให้มันเรียบร้อย เดี๋ยววันหลังเราก็ใส่ไปเก็บอีก ไปเก็บเห็ดแหม ใส่ไปเก็บเห็ด โอ้ย เห็ดหนังไก่กำลังดอกเป็นตาฮัก กำลังเป็นตากิน ปีนี้สิได้เก็บบ่บุเห็ดดำพี่น้องเอ้ย คาตามเห็ดผึ้งหวานอยู่นี่ เพราะว่าตอนนี้มันก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเด้พี่น้อง ปีกายนี่ โอ้ย เก็บอบนี่ได้เป็นหลายเติบหลายโลแล้วพี่น้องนี่ เห็ดดำ เห็ดอันทัดคันตะเลนนี่ ล้างอันหยังก็ตัดขาแล้วก็สิไปล้างแล้วก็ไปลวก ลวกไว้แกง ได้แกงบักใหญ่หนึ่งอยู่พี่น้อง แกงเทื่อเดียวเลยแหละนี่ แต่สิแกงใส่บักอึ โอ้ย โอ้ แล้วสิแกงใส่บักอึสดอีกกันนะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่างเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดผึ้งหวานป่าเก่าอีกนะคะทุกคน คิดว่ามันต้องออกอีกแน่ ถ้าแดดเด้นี่ เพราะว่าฝนมันตกทุกมื้อเลย เพราะมันเกือบคู่มื้อ พอมันเซาตก เฮาก็ฟ้าวเข้าป่าไปเก็บเห็ด ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ได้ไปบ่มีคลิปก็สิเฮ็ดคลิปกินทักทายพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปครัวบ้านเฮาในสวีเดนช่องใหม่ด้วยนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ทักทายกันทั้งคนใหม่คนเก่าเด้อค่ะ คอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์พี่น้อง พอมีเวลาปุ๊บก็สินั่งอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์เด้อค่ะ เห็ดหน้าฝนบ่งาม แต่ว่าเวลาเฮาไปล้างแล้วนี่ โอ้ย พี่น้อง งามขนาด คือจั่งเห็ดเผิ้งคลิปมื้อหนึ่งนี่ คลิปมื้อหนึ่งพะนะ คลิปมื้อวานนี่เนาะ เฮาไปเก็บมา บ่ได้ตัดขา อยู่ป่าเอามาตัดบ้าน ล้างแล้วพี่น้องเอ้ย งามว่าซั่น ขาวจูนพูน ล้างแล้วก็ลวก เดี๋ยวครัวบ้านเฮาสิลงคลิปตัดขาเห็ดให้เบิ่งอยู่ ว่าตัดขาเห็ดแล้ว แล้วก็ลวกแล้วเห็ดมันงามแค่ใดเนาะ นี่ อันนี้ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 ตุลา วันอังคาร เอ้ย บ่แม่น วันจันทร์ มื้อวานวันอาทิตย์ มื้อนี้วันจันทร์ โอ้ย หลงมื้อพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเฮาไว้เจอกันใหม่